คุณโอซาก้าอรุณสวัสดิ์ค่ะ เอ๊ะ อะไรคะนั่นน่ะทิชชู่เหรอคะ
อ๋อมันไม่ใช่ทิชชู่ธรรมดาหรอกนะเป็นของคุณภาพเยี่ยมด้วยล่ะรู้ไหม
อ่า ก็นั่นแหละค่ะทำไมต้องเอามาด้วยล่ะ
ฉันจะเฉลยให้ฟังก็ได้นะ นี่ แบบนี้ยังไงล่ะ
อ่ะอ๋อ เป็นโรคแพ้เกสรดอกไม้เหรอคะ
ใช่จ้ะแพ้เกสรดอกไม้มีอันนี้ก็สบายแล้วล่ะ ยาหยอดตาฉันก็มีนะแต่ว่าฉันน่ะเป็นคนที่ถ้าไม่ได้นอนหยอดแล้วจะหยอดตาไม่ได้เลยล่ะ อ่ะอ่า
ทำอะไรอยู่อ่ะ
คุณโอซาก้ากำลังหยอดตาค่ะ
หยอดตาเหรอ
อืมใช่จ้ะฉันเป็นโรคแพ้เกสรดอกไม้อ่ะฮ่าฮ่า ฮ่าชิว
อ๋อ เมื่อกี้เธอจามเหรอ <laughs> มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
พูดอะไรของเธอนะไม่เห็นจะดีตรงไหนเลยอ่ะอาชิว อาชิว
ดี <laughs> ขำ
<laughs>
โรคแพ้เกสรดอกไม้นี่มันน่าหนุกดีนะ
ไม่เห็นจะสนุกเลย